สวัสดีค่ะ วันนี้นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ มีงานวิจัยที่จะมาช่วยพัฒนาโครงสร้างของวัสดุที่สามารถสลายตัวได้ทางชีวภาพ อย่างไหมละลายในทางการแพทย์ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นค่ะ
โพลีเอสเตอร์เป็นวัสดุที่สามารถสลายตัวได้ทางชีวภาพ สามารถที่จะไปประยุกต์ใช้งานในด้านหลักๆ ก็คือในด้านทางการแพทย์ เช่นไหมละลาย พวกไฮโดรเจล ส่วนพลาสติกชีวภาพ เช่น พวกบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ข้อดีคือจะช่วยลดมลภาวะถุงพลาสติก เนื่องจากว่ามันเนี่ยสามารถที่จะย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติค่ะตัวเริ่มปฏิกิริยาใหม่ก็คือตัวตินแอลคอกไซด์จะมีส่วนสำคัญที่จะควบคุมโครงสร้างย่อยทางเคมี แล้วน้ำหนักโมเลกุลของโพลิเมอร์ให้มันมีสมบัติที่จะใช้เฉพาะทางทางการแพทย์ โดยที่ตัวโพลิเมอร์ที่เราสังเคราะห์ได้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพมันให้สูงขึ้นค่ะ
สนับสนุนโดย สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี